สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ด่วน เด้งผู้กำกับ สภ.บ่อวินชลบุรี พัวพันเว็บพนัน ด่วน เด้งผู้กำกับ สภ.บ่อวินชลบุรี พัวพันเว็บพนัน พลตำรวจตรีกำพล ลีลาประภาพร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ลงนามในคำสั่งให้พันตำรวจเอกพันดาวดำขำ ผกก.สภ.บ่อวิน ไปปฏิบัติราชการที่ สปก.พจว.ชลบุรี โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิม พจว.ชลบุรีที่ หกสิบสี่ทับสองห้าหกหก ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง ตามปรากฏตามสื่อสังคมออนไลน์ กรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ความว่า จอออกหมายจับพันตำรวจเอกพบเบาะแสเป็นนายทุนเปิดเว็บพนันออนไลน์ โดย สปอสตร นำหมายค้นเข้าตรวจค้นบ้านพักในกรุงเทพมหานครและจังหวัดนนทบุรี เป็นการตรวจค้นกลุ่มของการตลาดพนันออนไลน์ชื่อสายเปหกเก้า พบผู้ต้องหารวม หก คน ตรวจยึดของกลางรวมมูลค่า สิบห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาท พบมีผู้เล่นการพนันออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ดังกล่าวกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คน มีเงินหมุนเวียนกว่า ห้าสิบ ล้านบาท และพบหลักฐานการซัดทอดผู้ต้องหาว่ามีข้าราชการตำรวจเป็นนายทุนเบื้องหลัง ตำแหน่ง ผกก.ของสภ.แห่งหนึ่งในพื้นที่ พสอง โดยพบหลักฐานเป็นบัญชีที่เปิดรับเงินเข้าบัญชีของตนเอง ต่อมาสน.เพชรเกษมมีหนังสือที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า บกน เก้า แปดทับหนึ่งห้าสองสี่ ลง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก เรื่อง รายงานเหตุข้าราชการตำรวจต้องคดี โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก พันตำรวจเอก นวรัตน์ คำวิไล รอง ผบก.สอทสี่ ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับนายพันดาว หรือพันตำรวจเอกพันดาวดำขำ ในความผิดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนัน หรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณา หรือชักชวน โดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นการพนัน โดยไม่ได้รับอนุญาต ร่วมกันฟอกเงินจนกว่าคดีจะถึงที่สุด กรณีมีมูลที่ควรกล่าวหาว่าพันตำรวจเอกพันดาวดำขำ ผกก.สภ.บ่อวิน กระทำความผิดทางวินัย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ